เสด็จแม่
ตายใครมา
เอาละวะ
ว้ายตายใครไปฟ้อง
เกิดอะไรขึ้น
เสด็จแม่
มาพอดีเชียว กำลังจะกินสับมุ่งสับหมู
ทำอะไรผิดหรือเปล่าลูก
คือ
ถ้าไม่ผิดไม่ต้องกลัว
หม่อมแม่มันจะฆ่าลูกหนูนะหม่อมแม่ครับ
ไม่รู้ลูกโอ้ย อ้าวทุกคนถอยหลังมาคนละ5 ก้าว
ทำไม
ปล่อยให้คนมีอายุเขาเคลียร์กันก่อน
น่าเกลียด
พี่นางจะทำอะไร
อ๋อก็เห็นอยู่ตามตาฉันกำลังจะทำอะไรเด็กฉันจะบอกให้ก่อนนะลูกหล่อนเนี่ย มันถืออำนาจบาดใหญ่ นี่ไล่ฆ่าไล่แกงกันมาเนี่ยทำอย่างกับเมืองนี่ไม่มีคือไม่มีแปร
เขาร้ายหนูอ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
อ๋อ
โบราณเขาว่าปลาเนี่ยมันแรงที่ไหน มันแรงที่ไหน
ที่ไหน
มันแรงที่หาง ถ้าหางไม่แกว่งไปไปมามันก็ไปไม่ได้จะบอกซะก่อน
อ๋อ
เออใช่
นี่แสดงว่าเด็กนั้นมันทะเลาะกัน
ใช่
ก็เขาเป็นพี่น้องกันลิ้นกับฟันก็กระทบกันได้
แล้ว
ทะเลาะกันเดี๋ยวเขาก็ดีกันแต่ที่หม่อมฉันเห็นพี่นางไม่ได้ตักเตือนว่าลูกหม่อมฉันดีๆ
ไง อ่ะ
กำลังฟ้ามีดจะทำร้ายลูกหม่อมฉันมันไม่บ้าเกินไปหรือไหมคะ
โอ้โห
แม่อย่า แม่ใจเย็นก่อน
หล่อนเนี่ยมาไม่ถึงต้นเหตุที่ซ้ำไม่ถึงก็มาใส่ชัดคิดจะกางปีกปกป้องเข้าข้างลูกโดยไม่มีเหตุผล
ใครกันได้มันมีเหตุผล
อ้าวที่ไปเถียงทำไมฉันจะมาถึงก่อนฉันต้องรู้สิ
ก็หม่อมฉันพูดเรื่องจริงนี่นะ
อ้าวที่พูดอย่างนี้มันเข้าข้างลูกไม่มีเหตุผลหรือเรื่องเด็กไม่สำคัญต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องผู้ใหญ่
โอ้
หรือยังไงหรือจะเอา
แม่ใจเย็นก่อน
แน่ เก่งซะด้วย
เดี๋ยวแม่อย่าไปยอม
ฮัสโซ ใครก็ไม่กล้าตบดวงแก้ว ปานัดนี่ละเว้ยเฮ้ย
เอาละวะ
ใจเย็นก่อนเสด็จแม่
วันนี้ลากมาตบไก่ด้วย
อ๋อ
ลากมาตบยันอุทัยธานี
ขอโทษจะมีเรื่องกันใช่ไหม จะได้นั่งเรือข้ามฟากก่อน
เขาไม่รับมึงตอนเนี้ย
เหรอ อ้าวเธอ
ค่ะถ้าคิดว่าจะเป็นเรื่องผู้ใหญ่ก็มาเลย
กี่ทุ่มกี่ยาเพิ่งมาให้อ้าวจะเลิกแล้ว
จะเอาเรื่อง ก็เชิญมาเลยอีแก
อ้าว
เสด็จแม่
แล้วมึงจะเอายังไงกับกูได้อีหยอก
โอ้ย
อะไรนะ อะไรนะ
ว้ายแก่ไม่เท่าไหร่มีงอกด้วยว้าย
อุ้ยเมื่อกี้
งอก
แน่ หัวงอกก็ยังดียังมีผมไม่งอก ที่พวกหัวโล้นนี่สิไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแน่ ไม่รู้ว่า พระหรือฆราวาส
ดีนะเล่นแถวบ้านไม่ได้เล่นในวัด
ทำไม
ทรงเนี้ยทั้งวัดเลยนะมึง
อย่างนี้เขาเรียกว่าทรงหมากะทิ
โดนแน่ นั่นนั่นนั่นมึงอย่าเล่นในวัดกูมึงตาย เล่นแหละ
แม่
ต่อล้อต่อเถียงก็มา เลย
เอ้า
ระวังตัว
เดี๋ยวจะได้รู้รสมือกันซะเลย มานี่ลูก
ไงหมอแม่
เก่งซะด้วย
คอยดูนะ
จะได้อย่างมีเรื่องเลยนะหมอฉันขอร้อง
คนอย่างแม่
ไม่ต้องกลัวลูก
ทำกับแม่แม่ไม่ว่า แต่ถ้าทำกับลูกแม่ยอมตาย
ทำกันหนู
คือขอโทษนะครับ
มันเป็นเรื่อง inner
เดี๋ยวก่อน จะให้กูเกลียดเสียงหรือเกลียดหน้าดีเนี่ย ไม่รู้จะเกลียดอะไร
เรตติ้งอะ
นักแสดงเขาก็ต้องแสดงทั้งเนื้อทั้งตัวแสดงทั้ง inner มึงรู้จักว่า inner เนี่ย
รู้จักแต่ทินเนอร์
รู้จัก
ว่าไม่ได้นั่งซึมทั้งวันจ้ะ
โอ้โห อีดอกดีดเชียว
ผมโจ๊กผู้ชายครับ
ขอโทษ ทีนี้ก็ต้องรู้กันไป ว่ารสมือใครจะแน่กว่าใครดูแม่เป็นตัวอย่าง
หมอแม่โชว์
ตอบให้กราบเลย
เอามาเลย
เตรียมคลิปเตรียมคลิปโชว์
เตรียมถ่ายไว้เลย
เสด็จแม่
เกียมขิบกันเลยนะครับ
ไอ้เอ้ย ตั้งใจมาแล้ว
โอ้โหเสด็จแม่
มาเลย
สุดยอดเลยพี่ค่ะ แต่แม่ระวังตัวนะ นู่น
อีเวนต้องตบให้ลืมทิศ
ทำไมลงที่ตรงนี้ กูงงเองหรือว่าไงก็ไม่รู้
หมอแม่มีหลักหน่อยสิพี่คะ
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยประมาทคู่ต่อสู้ไปสักนิด